สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงเช่นเดิมนะครับ วันนี้มายืนอยู่ที่โคกหนองนาและนาสวนผสมเช่นเดิมนะครับ วันนี้นำมะม่วงนะครับมาปลูก 5 ต้น นะเป็นมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์นะครับ เพื่อนๆจะบอกว่าทำไมเราถึงปลูกมะม่วงโชคอนันต์ทำไมวันนี้บ่าวชานำต้นมะม่วงโชคอนันต์มาปลูกนะครับมะม่วงโชคอนันต์นี่ก็ถือว่าเป็นมะม่วง ที่มี ความทนทานนะครับ แล้วก็ ให้ ผลผลิต นะครับออกมาได้ตลอดปีทุกฤดูกาลนะครับ ชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ามะม่วง3ฤดูนะครับ ซึ่งเมื่อมะม่วงพันธุ์พื้นบ้านธรรมดาออกลูกหมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลือมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ที่จะให้เราได้เก็บผลผลิตตลอดปีนะครับ การออกผลของเขาก็จะออกเป็นทวายนะครับ หรือว่าออกเป็นพวงนะครับ รสชาติ เปรี้ยวนะครับ มีเปลือกหนา นิยมนำไปทำ พริกน้ำปลานะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือมีให้กินตลอดปี นะครับ วันนี้บ่าวชานำมาทั้งหมด 5 ต้นนะครับ เป็นมะม่วง ทาบกิ่งนะครับ ดูอายุแล้วก็จะนานหน่อยเพราะว่ารากเขาเดินดีแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่ครับเป็นกิ่ง ราคากิ่งก็อยู่ประมาณ 80-100 นะครับ มะม่วงทาบกิ่งนะครับทำไมถึงนำมะม่วงทาบกิ่งมาปลูกนะครับ ก็ ขอแนะนำนะครับว่าสำหรับผู้ที่เตรียมการเกษียณอายุราชการหรือว่าเกษียณจากงานมานะครับ ถ้าเรานำมะม่วงที่เสียบยอดมาปลูกนะครับ ก็จะใช้เวลา 4-5 ปีถึงจะได้กินลูกกินผลใช่ไหมครับ แต่นี่ถ้าเรามีเวลาแค่ 2-3 ปี นะครับ เพื่อจะได้กินลูกนะครับ ก็นิยมแนะนำให้เพื่อนๆ ปลูกมะม่วงแบบกิ่งทาบนะครับ เพราะว่าปลูกปีเดียวถึง2 ปีนี่ก็ออกผลให้เราได้กินแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้ บ่าวชาจะพา มาปลูกมะม่วงกิ่งทาบนะครับ จะปลูกยังไง ให้ มะม่วงกิ่งทาบ รอด แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม เริ่มจากการเตรียมหลุมเลยนะครับ เตรียมหลุมบ่าวชาก็ใช้ขนาด50 คูณ 50 ความลึก ไม่ต้องลึกมากก็ได้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็นำ แกลบนะครับ แกลบ2ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วนนะครับ ผสมกัน โรย รอบๆหลุมนะครับเพื่อนๆโรยรอบๆหลุมโรยบางๆพอนะครับเพื่อนๆโรยบางๆพอแล้วก็ โรยรอบๆโคนดิน นะครับรอบๆโคนดิน หลังจากนั้นก็นำ กิ่งทาบมะม่วงนะครับ กิ่งทาบมะม่วงโชคอนันต์นะครับเพื่อนๆมา เป็นกิ่งทาบ เก่านะครับ บล็อก ไอ้ดินนะครับ ดินของเขาก็แน่นแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกรีดถุงได้เลย แต่ถ้าดินของเขายังใหม่อยู่ เราก็ต้อง ใช้การ ปาดนี่นะครับ ปาดรอบๆก้นถุงอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นดินใหม่ อันนี้ประชาทำให้ดูนะครับ ถ้าเป็นดินใหม่ก็ระมัดระวังเรื่องรากของเขาด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่อันนี้เป็นดินเก่าแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ กรีดถุงได้นะครับกรีดถุงได้เลย ใช้มีดบางนะครับเพื่อนๆ กรีดถุง นะครับ ก็ดูที่ ดินนะครับว่า แตกไหมนะครับ ดินก็แน่นแล้ว นะครับเพื่อนๆดินก็แน่นแล้ว ก็นำมะม่วงมาลงหลุมได้เลยนะครับ ตั้งต้นให้สูงนะครับสิ่งสำคัญ กิ่งสำคัญในการปลูกกิ่งมะม่วงหรือว่ากิ่งไม้ผลที่เป็นกิ่งทาบ นะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมว่าตรงนี้นะครับ เพื่อนๆตรงนี้ เขาจะมีเทปพัน เราต้องแกะดูนะครับเพื่อนๆเทปพันตรงนี้ถ้าเราไม่แกะออกนะครับ มันก็จะ กิ่งก็จะเจริญเติบโตช้านะครับ ก็เหมือนกับมีสายรัดแขนเราไว้สายรัดห้ามเลือดเราไม่ให้เดินนะครับเพื่อนๆเราก็แกะออกแล้วก็กรีดออกนะครับเพื่อนๆกรีดออกดึงออกเลยนะครับ นี่นะครับ เป็น เทปพันกิ่งทาบนะครับเพื่อนๆเราต้องเอาออก หลังจากนั้นเราก็ใช้ดินถมธรรมดานะครับ ดินถมก็ค่อยๆ ขยำให้ดินแตกด้วยนะครับ อย่าให้เป็นก้อนมาก นะครับเพื่อนๆขยำให้ดินแตกด้วย ใส่รอบๆโคนเลยนะครับ ใส่รอบๆโคนเลย ใส่ให้รอบโคนต้นให้รอบโคนต้น เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือเทปตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเทปพันกิ่งทาบตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกการเจริญเติบโตของเขาจะช้านะครับ การส่งน้ำไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงยอด ก็จะช้าไปด้วยนะครับ ก็กลบดินธรรมดานะครับ แล้วก็ตั้งต้นให้ตรง นะครับ หลังจากนั้นก็เหยียบ ให้แน่นนะครับ เพื่อเขาตั้ง ให้แน่นนะครับ ให้เขา ตั้งตัวได้นะครับ ถ้าจะให้ดีเราก็สามารถที่จะ นำหลักมาตอกแล้วก็ผูกยึดอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีหลักตอกให้แล้ว หลังจากนั้นบ่าวชา ก็จะเขี่ยดินนะครับ เขี่ยดินขึ้นมา นูนๆนะครับ ขึ้นมานูนๆรอบๆกอ เขี่ยดินเลยนะครับ เสร็จแล้วก็โรยด้วย ปุ๋ยคอกผสมแกลบอีก ครั้งหนึ่งนะครับ บางๆ ตามด้วยรดน้ำให้ชุ่ม นะครับเพื่อนๆก็รดน้ำให้ชุ่ม แค่นี้นะครับการปลูกมะม่วง ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆเน้นเรื่องการแกะเทปออกก่อนนะครับ แล้วก็การปลูกมะม่วง ในฤดูฝน การดูแลเราก็จะไม่ยากเพราะว่าเมื่อฝนตกมาเขาก็จะได้รับน้ำนะครับ การให้น้ำถ้าเกิดว่าเราปลูกใน ฤดูแล้งหรือว่าฤดูไม่มีฝนตกนะครับ ก็ให้ รดน้ำ วันละครั้ง นะครับ แล้วก็จนกว่า จะดูว่ามีการ รากเดินได้ดี มีการแตกยอดนะครับ เราค่อยงดการให้น้ำก็เป็น 3 วันต่อครั้งนะครับ หรือจะให้ดีถ้ามีระบบน้ำหยดนะครับมะม่วงเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดี นะครับ อย่าลืมนะครับ มะม่วงโชคอนันต์หรือมะม่วง3ฤดูนี้ ถือว่าเป็นมะม่วงพันธุ์ที่ ออกนอกฤดูให้เรา ได้รับประทาน ตลอดทั้งปี โดยที่เราไม่ต้องไปทำการทำ แบบมะม่วงนอกฤดูนะครับราดสารอะไรเราก็ไม่ทำแต่ว่าเขาออกดอกออกผลให้เรากินได้ตลอดปี ก็ถือว่าเป็นมะม่วงพันธุ์หนึ่งที่ชาวสวนหรือว่าพวกเราควรที่จะนำมาพิจารณาในการปลูกนะครับ บางคนปลูกเป็นธุรกิจนะครับ หรือปลูกเป็นค้าขายก็ปลูกจำนวนเยอะก็ได้นะครับ ในห่วงนี้มะม่วงขาดตลาดนะครับ เราก็จะมีมะม่วงโชคอนันต์ไว้รับประทาน นะครับ สำหรับวันนี้ บ่าวชาได้พาเพื่อนๆมาดูที่โคกหนองนาและนาสวนผสมการปลูกมะม่วงโชคอนันต์และปลูกกิ่งทาบปลูกยังไงให้รอดนะครับ หากชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้บ่าวชาลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ